เอาละค่ะ ตอนนี้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ อยู่ในตอนที่ สาม เรามาเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับวงการ eSport นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณไม้จะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในฐานะที่คนเคยแข่งไหม
เคยครับ
เคยแข่งด้วยแล้วก็เป็นผู้ชมด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ผู้ชมด้วยนะคะ เอาละค่ะ เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าค่ะคุณไม้ เรื่อง eSport
อ่า ถ้าเรื่อง e-sport
มันคืออะไรดีกว่า
อ้อมันคืออะไรใช่ไหม
อ่า
e-sport
เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักไง
อ๋อโอเค
อ่า
e-sport ถามว่า e-sport คืออะไร ถ้าแปลตามคำเต็มของฝั่งฝั่งของฝรั่งนะอ่ะผมใช้ใช้ต่างชาติต่างจู้ชาวต่างชาติเออฝรั่งแหละง่ายดี
อือฮึ
เอ่อ e-sport ก็คือชื่อเต็มคือ Electronic Sport มันคือการแข่งขันในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าให้เข้าใจง่ายๆ มันก็คือการแข่งขันกีฬา โอเค เรามีฟุตบอล เรามีอะไรพวกนี้มันคือกีฬา เราได้ออกกำลังกาย แต่มันก็จะมีการแข่งขันอีกแบบหนึ่งที่เราไม่ได้ใช้การออกกำลังกาย คืออะไร เช่นหมากรุก หมากล้อม
อืม
พวกเอ่อหมากรุกหมากล้อมหมากฮอสพวกเนี้ยมันคือหมากฮอสก็มีการแข่งขันในระดับโลกหมากรุกก็มีการแข่งขันในระดับโลกหมากล้อมก็มีการแข่งขันในระดับโลก เขาไม่ได้ลงใช้ร่างกายในการแข่งขัน แต่เขาใช้สมอง e-sport เช่นกัน คล้ายๆกัน แต่แค่อุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขัน อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ทำการแข่งขัน เป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นคอมพิวเตอร์แค่นั้นเอง
อือฮึ
อ่า
เราจะพูดถึงในเรื่องของฐานะคนแข่งขันบ้าง
อืม ก็ถ้าเกิดพูดในถึงฐานะคนแข่งขันก็คือ
จะทำยังไงให้ได้ไปแข่งขันตรงนั้นน่ะ
อืม จะทำไงให้ได้ไปแข่งขันคือ สมัครครับ เพราะรายการแข่งขันทุกวันนี้เปิดกว้างมาก
อืม อือฮึ
มีให้สมัครฟรีเมื่อก่อน เมื่อก่อนสมัครกันเสียตังค์ในยุคแรกๆ ยุคที่แบบอินเทอร์เน็ตเริ่มเฟื่องฟูแหละตอนนั้นก็คือเขาเรียกอะไร จัดกันในร้าน ปาร์ตี้ในร้าน
อือฮึ
ก็คือแบบ เอ้ยรุ่นพี่กลุ่มนี้ แต่แต่ในร้านเขาเรียกอะไร ในร้านก็จะมีกลุ่มเฉพาะเพื่อนแบบเฮ้ยเด็กเด็กจากโรงเรียนนี้กับเด็กจากโรงเรียนนี้
อือฮึ
อ่า ร้านเห็นแบบว่าเฮ้ยเกมนี้มันคนเล่นเยอะ จัดทัวร์นาเมนต์ในร้าน แรก ๆ ก็เป็นทัวร์นาเมนต์เล็ก ๆ เนี่ยนะครับ เล่นในร้านแบบเอ่อค่าสมัครคนละสิบบาทยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอ่ะว่าไป
ใครชนะก็ได้ไป
อ่าใครใช่ใครชนะก็จะได้เงินก้อนนั้น เงินเงินจากก็คือลงถังมาแหละ
เออ
ก็คือใครชนะก็คือจะได้เงินค่าขนมจากในถังนั้น
เออ
เราก็เป็นแบบเด็กร้านเกมเนาะแบบเอ้ย เราก็มั่นใจฝีมือเฮ้ยเราก็มา
อืม
เออ เราก็ไปโดนผู้ใหญ่ตบยับ <laughs> เพราะว่าด้วยความที่ว่าในในร้านเกมมันมีรุ่นแบบรุ่น gen แบบเด็กสิบสี่สิบห้าครับ หรือแบบเด็กสิบสองสิบสามหรือมันมีแบบ
เออ
gen ยี่สิบเงี้ยด้วยความที่พวก พวกรุ่นพี่ผู้ใหญ่เงี้ยที่ที่ที่โตกว่าเขาก็จะเข้าใจ mechanic ของเกม
อือฮึ
วิธีการเล่นพอเขาเข้าใจมากกว่ากลยุทธ์ใช่เขารู้มุมเขารู้อะไรเงี้ยเขาก็จะตบเด็กเขาก็อ่าได้แล้วอ่าได้ค่าขนมแล้วอะไรเงี้ย
อืมกลยุทธ์อะไรต่างๆอืม อืม อืม อือ ๆ
ไอเราเราก็เป็นแบบพอเราไปเราก็ไม่ได้คิดอะไรคือแบบอยากสนุกอ่ะเพื่อนเล่นเอาดิเพื่อนลงเอาดิ
อืม อืม อืม
เพื่อนลงก็เอาดิอะไรเงี้ย
อือ ๆ
พอแข่งไปเรื่อยๆมันก็มันก็มันก็พัฒนามาเรื่อยๆจากจากตอนที่เขาเรียกอะไรเล่นในร้านเกมแล้วเขาเรียกไงก็คือเนี่ย e-sport มันก็เริ่มอย่างนี้ครับพอเริ่มจากร้านเกมเสร็จปุ๊บมันก็มีเห็นมีการแข่งขันคนที่เห็นกลุ่มตลาดคนที่เห็นกลุ่มตลาดพวกนี้เขาก็จัดทัวร์นาเมนต์
อือฮึ
ทัวร์นาเมนต์ก็เป็นออนไลน์
อืม
ตอนนั้นอินเทอร์เน็ตมาแล้วออนไลน์ออนไลน์ก็ถ้าถ้าในเมืองไทยอ่ะค่ายเกมจะเป็นคนจัดซะส่วนใหญ่
อือฮึ
ค่ายเกมจะเป็นคนจัดเพราะว่าด้วยความที่ว่าอ้าว
ลงทุนกับเกมมาแล้ว
มี
อืม
ลงทุนกับเกมมาแล้วมีผู้เล่นอยู่แล้วในมือ
อือๆ อืม
ประกาศทัวร์นาเมนต์เลย
อืม
ค่าสมัครตอนนั้นอู้ถ้าทัวร์นาเมนต์ของเขาเรียกอะไรของของค่ายเกมเนาะเต็มที่เงินรางวัลอ่ะชิงแชมป์ประเทศไทยอ่ะหมื่นเดียว
เหรอ?
ใช่หมื่นเดียวกลับกันในสมัยนี้เป็นล้าน <chuckles> แต่สมัยนู้นอ่ะด้วยความที่ว่าตอนนั้นวงการมันแค่นิดเดียวคนเล่นแค่นิดเดียวก็คือเต็มที่หมื่นหนึ่งชนะหมื่นหนึ่งหมื่นห้าห้าหมื่น
อื ม อืม อืม
ถ้า
แต่ลงทุนกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านกับการฝึกซ้อมนี่ก็
ยุค ใช่ใช่ใช่
ก็เยอะอยู่นะ
ใช่ใช่
จากที่เห็น
แต่แต่ด้วยความที่ว่ามันได้ trophy มันได้ชื่อเสียงอะไรพวกเนี้ย
อืม ๆ
มันก็แล้วตอนนั้นก็
มันก็จะมีอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะอืม
พอ ใช่แล้วมันด้วยความที่ว่าพอมันมีการแข่งขันของมีการแข่งขันเรื่อยๆมาทีนี้สโมสรก็เกิดขึ้น
อือฮึ
สโมสรการแข่งขันเป็นทีม
เป็นสโมสรฟุตบอลเลยอะ
ใช่เป็นสโมสรฟุตบอลซึ่งในณตอนเนี้ยในในในสมัยก่อนมันไม่ได้มีการสัญญาซื้อขายไม่มีอะไรแต่ทุกวันนี้มีการซื้อขายนักแข่งนะครับ
อืม โอ้
ในระดับโลกนี่คือ
ต้องเล่นเบอร์ไหนอะ?
ก็คือในระดับโลกนี่คือซื้อกันเป็นล้านนะซื้อกันเป็นแบบไม่ใช่ล้านบาทนะ
เขาต้องเล่นยังไงถึงจะได้แบบ
ล้านดอล
ถึงจะอย่างงั้นอะ เขาต้องไปรู้
อ่า
เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวเกมใช่ไหม
ใช่
เกี่ยวกับโปรแกรมด้วยใช่ไหม
ใช่ ก็
การ
ก็ประมาณนั้นใช่ครับ
ว่าแบบตัวนี้มันจะมีอะไรออกมานู่นเนี่ย เขาต้องวิเคราะห์ได้หมดเลย
ก็คือ มันจะเรียกว่าไงนักแข่งบางคนก็เริ่มมาจากเด็กติดเกมก็ก็มีแต่บางคนก็คือมุ่งมั่นที่จะแข่งเลยก็มี
อืม
แล้วก็จะว่าไงมันแต่แต่ด้วยความที่ว่าสมัยก่อนเนาะมันมันจากเด็กติดเกมมาแข่งด้วยความที่เล่นเยอะเล่นบ่อยจนรู้ mechanic จนรู้เทคนิค
อือฮึ
ที่จะทำให้เอาชนะคู่ต่อสู้ได้มันก็เกิดการแข่งขันมีการชนะโน่นนี่นั่นพอมีการชนะเสร็จก็เขาเรียกอะไรมันก็มีทัวร์นาเมนต์เอ้ยไม่ใช่มีทัวร์นาเมนต์มีการแข่งขัน แล้วก็สโมสรการแข่งเอ่อสโมสรของทีมก็เกิดก็ต่อก็ก่อตั้งในยุคนั้นแหละครับ
อือฮึ
มันก็กลายเป็นแบบณถ้าณตอนนี้เนาะในประเทศไทยทีมดังๆก็ผมขอยกตัวอย่างมิดแล้วกัน Mid in Thailand
อือฮึ
ของพี่บาส เอ พี เอส Thailand นะครับก็คือแกก็แกก็เนี่ยแหละแกก็เชิญชวนเด็กจากที่แบบเด็กที่เล่นเกมไม่มีฝีมือก็เชิญชวนเข้าสังกัด
อือฮึ
แล้วแกก็ทำทีมมาเรื่อยๆใช่ใช่
ก็ปั้น ก็ค่อย ๆ ให้ฝึก ค่อยแนะนำ
แต่ก่อนแต่ก่อนหน้าทีมมิดมีนะมีมีทีมอีกก็เป็นซุนวูทีมเวิร์ก
อือฮึ
ของพี่ของพี่หนุ่ยหนุ่ยนั่นแหละแต่ก็ไม่มันแหละมันก็ด้วยความที่ว่าอันนั้นคือในระดับประเทศละเราเราเราไม่ขออันนี้ของผมมันแข่งแข่งระดับภูมิภาค
อืม อืม อืม
เต็มที่ก็คือตัวแทนภาคไปใหญ่สุดก็น่าจะเคยไปแข่งรางวัลเขาเรียกอะไรเอ่อชิงจะใช่ชิงแชมป์ประเทศของงาน อี เอส แอล
อืม
ปีนั้นแข่งที่พารากอนอันนี้คือเป็นทัวร์นาเมนต์เดียวที่เข้าลึกที่สุดละแต่ก่อนหน้านั้นคือก็โดนเขาเรียกอะไรโดนเขี่ยตกตั้งแต่รอบสิบหกทีมสิบแปดทีมเอ้ยสิบหกทีมสามสิบสองทีมคือ
อืม อืม
คือเวลาเราแข่งเราเราเจออุปสรรคตลอดเราแข่งเราเจอรุ่นพี่เออแบบเอาอีกแล้วเจออีกแล้ว
อืม อืม
ว้าเอาอีกแล้วแพ้อีกแล้ว
อืม
แต่แต่แข่งก็ไม่น้อยนะก็แข่งแข่งอยู่เรื่อยๆแข่งอยู่เรื่อยๆก็มีหลายเกมแต่ส่วนใหญ่ที่แข่งก็จะเป็น
อืม
เอ พี เอส ซะส่วนใหญ่
อืม
เป็นเกมแนวยิงปืนวางระเบิดวางบอมพวกนี้
อือฮึ โอเคค่ะ สำหรับตอนนี้เนาะ ช่วงนี้ตอนที่ สาม เราคิดว่าเดินทางมาถึงไกลแล้ว แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของคุณไม้พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันเกมนะคะ วันนี้ไม่สามารถที่จะเอาตัวอย่างการแข่งขันมาให้ดูได้ แต่พอที่จะรู้แล้วล่ะเนาะว่า
โอ้
eSports เนี่ยคืออะไร
อืม
ช่วงต่อไปเราจะมาเจาะลึกค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้ชมบ้างในการแข่งขันว่ามันจะเหมือนการแข่งขันฟุตบอลไหมที่มีการแบบว่าเดิมพันกันยิ่งใหญ่มากนะคะ แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงรุ่นน้องที่แบบกำลังเข้าสู่การแข่งขันเหล่านี้
อ๋อ
แล้วก็อยากจะแบ่งปันประสบการณ์อะไรกับรุ่นน้องนะคะ อ่า สำหรับช่วงต่อไปเดี๋ยวเจอกันค่ะ